หนึ่งเรื่องดีๆครับที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วก็คุณผู้ชมเองก็สามารถ ร่วมกันคนละไม้คนละมือนะครับในการคัดแยกขยะเพื่อส่งต่อแล้วก็จะกลายเป็นประโยชน์เพื่อสังคมได้ที่โมโนของเราเริ่มต้นมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะทางคณะผู้บริหารของบริษัท MONO NEXT จำกัดมหาชนครับเราได้เชิญชวนพนักงานในองค์กรครับเข้ามาร่วมโครงการนี้กันนะครับ MONO NEXT CARE แยกแคร์โลกครับก็มีการคัดแยกขยะแล้วก็ส่งต่อให้กับองค์กรพันธมิตรต่างๆนะครับเพื่อนำไปสร้างเป็นประโยชน์ให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมต่อไปครับ บริษัท MONO NEXT จำกัดมหาชนครับนำโดยคุณปฐมพงศ์ศิระชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณปิติฤดีสิริสัมพันธ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับดูแลและสื่อสารองค์กรคุณเพียงพรสุนทรวัฒน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสำนักงานและคุณกิติศักดิ์พุกเจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกกิจกรรมเพื่อสังคมและสื่อสารภายในองค์กรเชิญชวนพนักงานและเจ้าหน้าที่ของบริษัท MONO NEXT จำกัดมหาชนร่วมโครงการ MONO NEXT CARE แยกแคร์โลกคัดแยกขยะภายในองค์กรแต่ละประเภทนะครับนำส่งต่อให้กับหน่วยงานองค์กรพันธมิตรต่างๆนำไปต่อยอดเพื่อทำเป็นประโยชน์ให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมต่อไปครับ
การที่เราเป็นเสือครับเราจะบอกทุกท่านบอกผู้ชมของเราว่าเรื่องขยะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราต้องช่วยกันดูแลทิ้งให้ถูกที่นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะใช้อะไรแล้วก็ทิ้งเกลื่อนกลาดไม่แคร์โลกเนี่ยไม่ได้ละนะครับ
เนี่ยครับเราต้องช่วยกันก็ต้องแคร์โลกกันนิดนึงนะครับโครงการนี้แยกแคร์โลกพนักงานของโมโนและเจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมโครงการนี้นะครับโดยคัดแยกขยะได้แก่ขยะพลาสติกก็จะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับขยะโลหะอย่างเช่นอลูมิเนียมกระป๋องน้ำอัดลมห่วงกระป๋องก็นำไปเพื่อจัดทำเป็นขาเทียมได้ขยะขวดน้ำดื่มแบบใสแบบขุ่นก็นำไป
ครับ
upcycle เป็นชุด พี พี อี ได้นะครับหรือจะเป็นชุดสะท้อนแสงปกป้องเจ้าหน้าที่กวาดถนนได้แล้วก็ขยะที่เป็นกระดาษก็นำไปเปลี่ยนเป็นชั้นวางหนังสือเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เพื่อช่วยเหลือผู้พิการต่อไปนี่ MONO NEXT CARE แยกแคร์โลกที่โมโนเราเริ่มต้นแล้วนะครับคุณผู้ชมเองทางบ้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ครับ
คัดแยกขยะแบบนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ
ของเราเวลาจะทิ้งขยะเราก็จะดูนะถังนี้เขาให้ใส่อะไรแล้วก็เลือกแยกออกไปนะครับเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อแบบนี้แหละครับ
อืม